เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาซ่อมเจ้าตัวพัดลมติดเพดานนะครับ เป็นพัดลมโคจรนะครับ ของน่าจะฮาตารินะครับ น่าจะเป็นของฮาตาริก็คือเป็นรุ่น ที่มีรีโมทนะครับ พัดลมติดเพดานนะครับพัดลมโคจรรุ่นที่มีรีโมทของฮาตารินะครับ น่าจะราวๆ18 นิ้วนะครับ อาการนะครับอาการคือส่ายนะครับ ไม่ส่ายแล้วมีเสียงดังนะครับมีเสียงดังแกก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 นะครับ ก็คือในขั้นตอนแรกนะ ผมเปลี่ยนมอเตอร์ส่ายแล้วนะครับหลังจากเปลี่ยนมอเตอร์ส่ายเสร็จปุ๊บ ทดสอบ นะครับมันก็จะหมุนนิดเดียวนะครับ หมุนไปนิดเดียวแล้วก็หยุด นะครับหมุนไปนิดเดียวแล้วก็หยุด ตอนนี้ผมเลยสันนิษฐานว่าไม่น่าใช่มอเตอร์ส่ายแล้วนะครับเพราะมอเตอร์ส่ายเพิ่งซื้อมานะครับ ส่วนเจ้าตัวที่ผมสันนิษฐานต่อไปก็คือแผ่นวงจรนะครับ ไม่แน่ใจว่าไฟที่มาเลี้ยงมอเตอร์ส่ายน่าจะมีปัญหานะครับ ก็คือเดี๋ยวจะถอด แผ่นวงจร ออกมาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่าอะไรมันเสียนะครับก็เดี๋ยวขอเวลาแกะเจ้าบอร์ดออกไปตรวจเช็คแป๊บหนึ่ง หลังจากที่เราถอดบอร์ดออกมาตรวจเช็คนะครับก็ จะมีนะครับ เดี๋ยวซูมนิดนึงนะครับ ครับด้านนี้นะครับก็จะเป็นไฟเข้านะครับ ไฟเข้า220 โวลต์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น speed พัดลมนะครับ ก็จะมี4สายนะครับก็คือ speed 1 2 3นะครับแล้วก็มี neutral ขั้วทางด้านแยกออกมานี่ครับก็จะเป็น neutral ขั้วแรก แล้วก็ speed 1 2 3นะครับ คุมด้วย triac นะครับ BT 131 3ตัวนะครับ triac 3ตัวก็คือ speed 3เบอร์นะครับ ก็มีวงจรทั่วไปก็มีฟิวส์นะครับฟิวส์แล้วก็ชุดแปลงไฟนะครับ มาส่วนตัวนี้น่าจะเป็นพวกแปลงทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น speed พัดลม3 speed นะครับตัวนี้ก็เป็น ตัวรับรีโมทนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เจ้าตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ส่ายนะครับมอเตอร์ส่าย เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับรีโมทตัวที่2นะครับ ก็สวิตช์นะครับ สวิตช์ก็มี2ตัวฝั่งนี้จะเป็น on off นะครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น speed นะครับ speed ก็ ที่นะครับที่เท่าที่ ตรวจเช็คเบื้องต้นและที่สันนิษฐานไว้นะครับ อาการนะครับอาการแรกที่มันมานั่นคือมอเตอร์ส่ายเสียนะครับมอเตอร์ส่ายเสียเฟืองด้านในนะครับมันรูดนะครับมันรูดแล้วมันไปขัดตัวนะครับ หลังจากเปลี่ยนมอเตอร์ส่ายไปใหม่นะครับ เปลี่ยนมอเตอร์ส่ายไปใหม่ เวลาส่ายปุ๊บมันจะส่ายไปนิดเดียวแล้วก็หยุด นะครับส่ายไปนิดเดียวแล้วก็หยุดเป็นอย่างนั้นนะครับ มอเตอร์ส่ายไปใหม่นะครับ จากการวัดนั่นคือไฟนะครับไฟหายนะครับช่วงตอนนี้ที่มันหยุด 220 โวลต์หายไปนะครับ ที่ผมสันนิษฐานนะครับ น่าจะเป็นที่เจ้าตัวไตแอกนะครับไตแอก BT 131 ตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวคุมไฟจ่าย มอเตอร์ส่ายนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ IC นะครับ IC ควบคุมนะครับ ก็คือ แปลงไฟนะครับ แปลงไฟสูง 220 กลายมาเป็นไฟต่ำนะครับผมยังไม่ได้วัดว่าไฟต่ำเท่าไหร่เพียงแต่ว่า มันต้องมาเลี้ยง IC นะครับและ IC ตัวนี้ จะเป็นตัวสั่งงานทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น speed 1 2 3 4 กดสวิงนะครับ ปิดเปิดเครื่องหรือแม้กระทั่งให้มันส่ายนะครับมาทำงานมาจาก IC ตัวเมื่อกี้นะครับ นี่ก็เป็นวงจร control ในทั่วไปครับแต่ที่ผมสันนิษฐานก็คือตัวนี้เดี๋ยว ผมจะถอดออกมาวัดนะครับ เทียบระหว่างตัวดีกับตัวที่เสียว่ามันเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่าตัวมันอาจจะไม่เสียอาจจะเสียที่ตัวอื่นนะครับ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวต้องถอดออกมาทดสอบนะครับวัดดูก่อน แล้วก็ลองเอาตัวใหม่เปลี่ยนเข้าไปและดูการทำงานของมอเตอร์นะครับว่า มันสามารถทำงานได้ไหม นะครับเพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดเราเอามอเตอร์มาเสียบไว้ที่ตัวนี้นะครับที่ซ็อกเก็ตนี่ปุ๊บ ปกติ เจ้าตัวเดี๋ยวผมหยิบมอเตอร์ใส่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมหยิบมอเตอร์ใส่ให้ดู อันนี้นะครับมอเตอร์ส่ายนะครับ ก็คือมอเตอร์ส่ายนะเสียบอยู่ที่ตัวนี้นะครับโดยปกติแล้วเจ้ามอเตอร์ตัวนี้รอบมันต่ำนะครับ 4-5 รอบ เอามือจับ ปกติแล้วนะครับจะไม่จับไม่อยู่นะครับ ถ้าเกิดเราเสียบไฟ 220 เข้าที่สองสายนี้นะครับ แล้วไอ้ตัวนี้มันจะหมุนช้ามากเอามือจับนี่จะไม่อยู่ครับมันจะหมุนมือจะหมุนตามแกนนี้เลยนะครับ แต่ว่าอาการนะครับอาการที่มันเป็นคือ หลังจากที่เราสั่งให้มันส่ายปุ๊บมันจะมีไฟ 220 จ่ายเข้าตัวนี้ ก็คือจะเข้าที่ขั้วนี้นะครับมันมีซ็อกเก็ตเสียบนะครับ หลังจากที่มันหมุนถ้ามันเดินตัวเปล่ามันหมุนได้นะครับมันก็หมุนของมันไปเรื่อยแต่เมื่อใดเราเอามือไปจับนะครับเหมือนว่ามอเตอร์มีโหลด เมื่อมอเตอร์มีโหลดปุ๊บหยุดเลยมอเตอร์หยุดไม่เดิน ต้อง ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง มันก็จะกลับมาเดินใหม่ นะครับมันเดินตัวเปล่าเดินได้เลยแต่เมื่อเราเอามือไปจับปุ๊บมันเหมือนว่าแกนตรงนี้มีโหลด พอมีโหลดปุ๊บหยุดเหมือนเดิมนะครับอาการมันจะก็ประมาณนี้นะครับ ผมเลยสันนิษฐานไปว่า เจ้าไตแอกตัวเนี้ย อาจจะมีปัญหานะครับอาจจะมีปัญหา มันเลยให้ไฟออกจ่ายออกมา เหมือนว่าไม่เสถียรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้อง ถอดไตแอกตัวเก่านะครับมาวัดกับไตแอกตัวใหม่นะครับแล้วดูว่ามันเหมือนกันหรือเปล่าค่าที่ได้เหมือนกันหรือเปล่า แล้วก็ลองเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปแทนนะครับแล้วเราก็ลองเปิดใหม่เอามือจับแกนดูว่า มันสามารถ หยุดเหมือนเดิมหรือว่ามันสามารถหมุนได้เรื่อยๆจนมือจับไม่ได้นั่นก็คือใช้งานได้ปกติแต่ว่าเดี๋ยวเรามาทดสอบเจ้าตัวไตแอกดูก่อนนะครับ หลังจากที่เราถอดเจ้าตัว ไตแอกมาแล้วนะครับ เจ้าตัวขาสั้นนี่เป็นตัวเก่านะครับเจ้าตัวยาวนี่เป็นตัวใหม่นะครับ การวัดดีเสียของไตแอกนะครับ วัดคร่าวๆนะครับ ขา อาโนดนะครับขาอาโนดนะครับขาเกตนะครับแล้วก็ขา แคโทดนะครับ อาโนดเกตแคโทดนะครับ วัดนะครับวัดระหว่างเกต นะครับเกตกับอาโนด มันก็จะต้องขึ้นนะครับ เดี๋ยวมันดิ้นนะครับเดี๋ยวเอามือจับนิดนึง ดูที่เข็มมิเตอร์นะครับ ขึ้นมาราวๆอยู่สัก15โอห์มนะครับ15โอห์มแล้วก็สลับนะครับ เดี๋ยวทีละขานะครับ เป็นขา1ขา2นะครับ แต่ว่าจะจำขาไม่ได้เพราะว่า ไตแอกแต่ละเบอร์ขามันไม่ตรงกันนะครับ ก็คือ อาโนดกับเกต ประมาณ15โอห์มนะครับ อาโนดกับคาโทดจะไม่ขึ้นนะครับไม่ว่าจะสลับมิเตอร์ไงก็จะไม่ขึ้นนะครับถ้าขึ้นนั่นคือเสียนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอาโนดกับเกตจะขึ้นนะครับสลับมิเตอร์ก็จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะสลับมิเตอร์นะครับ ขึ้นค่าจะใกล้ๆเคียงกันนะครับเมื่อกี้ได้15นะครับ พอสลับมิเตอร์ไปก็อยู่ๆราวๆสัก 18-19 โอห์มนะครับก็คือใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนขาขวาหรือขา3จะไม่ขึ้นนะครับ สันนิษฐานว่าเจ้าไตแอกนะครับปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูตัวใหม่นะครับตัวใหม่ ตัวใหม่ระหว่างขาอาโนดกับเกต นะครับ ก็ได้ประมาณ15นะครับ15โอห์มนะครับแล้วก็สลับสายนะครับ ก็อยู่ประมาณ 17-18 โอห์มนะครับส่วน อาโนด กับคาโทด นะครับไม่ขึ้น สลับก็ไม่ขึ้นนะครับแล้วก็เกตกับคาโทด ไม่ขึ้นนะครับสลับ ก็ไม่ขึ้นนะครับ นั่นสันนิษฐานไว้ก่อนว่า เจ้าไตแอกตัวเก่านะครับดีนะครับดี แต่ก็เดี๋ยวเราจะลองเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปแทนก่อนนะครับแล้วก็ลองทดสอบดูว่า มันยังเป็นอาการเดิมอยู่หรือเปล่าถ้ามันเป็นอาการเดิมเราก็จะต้องหาตัวเสียตัวอื่นนะครับเพราะว่าคงไม่ใช่เป็นที่ตัวมันนะครับเดี๋ยวก็เอาเจ้าตัวใหม่นี่ประกอบเข้าไปก่อนนะครับ หลังจากที่ เราได้ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเจ้าไตแอกแตกตัวใหม่ไปแล้วนะครับ BT131 นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ เรามาลองกันนะครับเพราะว่า เจ้าไตแอกตัวเก่านะครับวัดแล้ว เหมือนจะไม่เสียนะครับเหมือนจะไม่เสียเพราะว่า วัดค่าได้เท่ากับตัวใหม่เลยนะครับแล้วก็ นี่นะครับ ผมได้ทำการนะครับบัดกรีนะครับ ไฟเข้า นะครับ คู่ทางด้านขวามือนี่ไฟเข้านะครับ speed ไม่ได้ไปยุ่งกับมันนะครับแล้วก็ถ่วงหลอดนิดนึง เอาหลอดไฟผมใช้60วัตต์อนุกรมกับไฟที่จะเข้าไปนะครับ220เพื่อกันช็อตนิดนึงนะครับแล้วก็ เจ้าตัว มอเตอร์ส่ายนะครับ บัดกรีเข้ากับขั้วมอเตอร์ส่ายนะครับแล้วเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ ผมจะเสียบปลั๊กแล้วก็กดเปิดนะครับแล้วเจ้าตัวนี้มันจะหมุนด้วย แล้วผมจะเอามือจับนะครับ ดูว่ามันสู้มือไหมนะครับเพราะว่าของเดิมมันนะครับถ้าเขาบีบปุ๊บมันจะหยุดนะครับมันหยุดเหมือนไม่มีแรงนะครับมันหยุดมันเหมือนไม่มีแรงแต่ว่า วงจรเนี้ย ไฟนะครับไฟมันน่าจะไม่ถึง220แล้วล่ะเพราะเราเอาอนุกรมกระหลอดไปนะครับมันน่าจะแบ่งกันนะครับแต่ยังไงก็มันก็ยัง สามารถทำงานได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ กดเปิด ติดแล้วนะครับตอนนี้ คอยดูที่เจ้าตัวมอเตอร์นะครับ มามอเตอร์หมุนแล้วนะครับ มอเตอร์หมุนแล้ว นะครับ แล้วผมจะจับ นะครับ เอามือบีบไว้ ไม่อยู่นะครับ เอามือบีบไว้เดี๋ยวคอยดูตรงอะไรนะ ไอ้ตรงร่องที่มันเป็นนั่นเห็นครับที่ใส่สลักนะครับมันยังหมุนอยู่นี่บีบแน่นเลยนะครับ ไม่อยู่นะครับ บีบแน่นเลยก็ไม่อยู่นะครับ นั่นหมายถึงว่า ไฟนะครับไฟมาปกติ220ปกติไม่มีลดไม่มีหักนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็สันนิษฐานได้ว่าไตแอกตัวเก่ามีปัญหานะครับแต่ว่าวัดแล้วดี วัดดีแต่เปลี่ยนตัวใหม่แล้วหายนะครับอาการนี้ก็ จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า ช่างบางช่างก็คือเหมือนไม่อยากซื้อตัวใหม่ก็คือวัดแล้วมันดีจะเปลี่ยนทำไมมันดีอยู่อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าบางที ถ้าเกิดมันเป็นอุปกรณ์ที่ว่ามันไม่ได้มีราคาแพงอะไรมาก เราก็จะไม่ตกม้าตายนะครับ เพราะว่าบางทีบางช่างก็เหมือนว่ายืนยันการวัดของตัวเองว่ามันดีดีนะครับอุปกรณ์ดีอยู่ไม่มีอะไรเสียนะครับ แล้วก็เหมือนว่าสอบถามว่าหาตัวเสียไม่เจอ นะครับวัดแล้วดีหมด ก็คือมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพราะว่าผมวัดแล้วก็เหมือนมันจะดีนะครับแต่พอเอาเข้าไปใส่มันก็เป็นอาการเดิมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวใหม่ปุ๊บเนี่ยผมบีบเต็มที่เลยนะครับ ไม่อยู่นะครับมันก็หมุนของมันไปเรื่อยนะครับ นั่นก็ เหมือนว่าเป็นแนวทางให้สำหรับช่างมือใหม่ละกันนะครับ เพราะว่าบางทีอ่ะ เราวัดดีแล้ว วัดแล้วมันไม่เสียนะครับ แต่เปลี่ยนแล้วกลับใช้ได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็เดี๋ยว หลังจากที่ว่าผมทดสอบแล้วมัน ไม่หยุดหมุน เดี๋ยวผมจะเอามันกลับเข้าไปใส่ที่พัดลมนะครับแล้วทดสอบดูอีกทีหนึ่งว่ามันส่ายหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอาการเดิมที่มันมามันไม่ส่ายนะครับมันส่ายและหยุดส่ายและหยุดนะครับ เดี๋ยว ถอดทั้งหมดแล้วก็ไปประกอบกับเจ้าตัวพัดลมครับ หลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนไตแอกไปใหม่นะครับก็เดี๋ยว แล้วก็เอาแผ่นวงจรมาประกอบเข้าเครื่องนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับว่า มันสามารถส่ายได้ไหมนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เปิดเครื่อง ตอนนี้นะครับก็คือส่ายนะครับ ส่ายได้ปกติแต่ผมวางกับพื้นอยู่เฉยๆบางทีมันจะเหมือนว่าสะดุดนิดนึง นะครับเพราะว่าพื้นของเจ้าตัวพัดลมมันไม่เรียบนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือสามารถใช้งานนะครับส่ายได้ตามปกติแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีงานซ่อมอะไรใหม่ๆนะครับก็จะมาแบ่งปันความรู้ให้กันนะครับขอบคุณครับ